สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านครับผม มื้อนี้สาวนครพาเลาะกะ สิพาพี่พาน้องมาใส่ ตุ่มกุ้งครับผม หลังจากที่เฮาห่างหายการใส่กุ้งมาโอ้โดนเติบแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็เลย สิมาลองใส่เบิ่งครับ แต่ตอนนี้หนาวครับผม หน้าหนาวแล้ว ลมแล้วแล้วก็ อากาศก็เย็นครับ เย็นอยู่นครพนมนี่ก็กลางคืนก็11 12 องศาครับพี่น้อง แต่กลางเว้นนี่ก็ได้อยู่ครับ20 21 22 องศา แต่ว่าตอนแรกนี่ก็ครับนี่ ตอนนี้ 4 โมงครึ่งครับ 4 โมงครึ่งโดยประมาณก็ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วครับ ผมก็เลยมื้อนี้ก็เลย พาพี่พาน้องมาใส่เซเว่นนะครับผม ไปครับ ไปใส่ตุ่มกุ้งนำกันครับผม ลมกะกำลังเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ปานใดครับ กะอากาศก็ยัง เย็นสบายๆครับกำลังสิเริ่มหนาวแล้วครับ บ่ได้ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคิดฮอดพี่น้องหลายๆครับผม ที่เคยคุยกันเคยคอมเมนต์ถามกันกะ บ่ได้คุยบ่ได้ถามแล้วครับย้อนบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปหาคลิปแล้วครับหา อันนั้นอันนี้กะมันยังบ่ได้ครับปลาบ่ค่อยถือบ่เด้ๆ ไปใส่ตุ่มกุ้ง ทางอื่นก็บ่ได้ครับพี่น้อง ไปครับใส่หลังแรกกันเลยเฮา หลังแรกแหกหมานครับ อยากใส่ลึกจักหน้อยครับมื้อนี้ เพราะว่าอยู่นี่มันตื้นโพดครับ ผมก็บ่แน่ใจว่า กุ้งอยู่ลึกหรืออยู่ตื้นครับ เพราะอากาศหนาวกุ้งสิ เข้าตุ่มเฮาอยู่บ่ยังบ่จักเลยครับพี่น้อง มาลุ้นมาเชียร์นำกันเด้อครับเด้อมาเป็นกำลังใจให้กัน หลังที่สองครับพี่น้อง โอเคหลังที่สองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปครับเข้าไปใส่หลังต่อไปกันเลยครับอย่างน้อยมันสิหนาวก่อน ครับพี่น้องใส่หลังต่อไปกันเลยครับ กับบรรยากาศ สบายๆครับ ที่แรกผมยานว่ามันหนาวได้นี่ ผมเลยฝ่าวมาแต่เว้น กับอากาศกับพอดีครับบ่หนาวปานใดครับ เย็นๆพอดีเย็นครับ เดี๋ยวทางพี่น้องหนาวอยู่บ่ครับผมจังใดก็คอมเมนต์มาบอกเด้อครับหนาวบ่หนาว อยู่ทางนครพนมพี่กา อากาศ หนาวเย็นอยู่ครับพี่น้องยามกลางคืน ยามกลางเว้นแบบนี้ครับพออยู่ได้อยู่ครับ อ้าว หลังต่อไปของเรา สิหมานอยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย กุ้งสิเข้าตุ่มแหวอยู่บ่ครับ มื้อนี้ผมก็ใส่สูตรเนี่ย ห้ำขัวคือเขาครับพี่น้อง ก็ใส่ขัวห้ำ กับไข่ครับ กับไข่ไก่ มื้อนี้เฮาเหลือตุ่มกุ้งแค่หาหลังนะครับพี่น้อง เอาคือลอยแบงสั้นบัดนี้ <laughs> น้ำใสๆครับพี่น้อง น้ำใสเหรอครับ แต่ปลายังบ่เข้าฟังครับ ถ้าปลาเข้าฟังผมสิพาพี่พาน้องมา ไต่ปลาครับผม เพราะว่าถ้าน้ำใสแล้วปลาเพิ่นสิเข้าฟังแล้วครับ เอาก็มาไต่เอาละครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง น้ำขึ้นได้ครับพี่น้อง ผมลืมบอกไป น้ำขึ้นครับเอา ครับผมพี่น้อง เฮาก็ใส่หลังสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็มื้อเช้าเฮาจังมายามน้ำกันเนาะครับเนาะ มื้อเช้านี่สิหนาวยังแห้งเลยครับ กา เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าของริมน้ำโขงเฮาเนาะครับว่าสิหนาวส่ำใดว่าสิเป็นแนวใดครับ มื้อเช้าเจอกันไหมเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจังเจอกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง บัดนี้ก็ได้เวลามายามตุ้มกุ้งของเฮาแล้วครับ มื้อเช้านี่เช้าหลายมาบ่ไหวครับ หนาวครับผม ก็เลยให้แดดออกซะก่อนครับเฮาจังมายาม ไปครับ ไปยามตุ้มกุ้งกันเลยครับพี่น้อง ครับ หน้าหนาวนี่กุ้งบ่เข้าอีหลีครับพี่น้องมึงเนาะฮะ ได้ดอกครับวัง10โตครับหลังแรกของเฮาครับ นี่ครับ หน้าหนาวครับกุ้งบ่ค่อยเข้าครับผม พยายามหลังต่อไปกันครับผม จักเป็นจั่งใดเนาะบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง บ่ค่อยมีกุ้งบ่ เดี๋ยวผมว่าบ่แม่นดอกนี่ ชีปลาขาวหลายครับอาหารก็เลยหลายกุ้งก็เลยบ่อยากเข้า ผมว่าเด้ เอา นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง กุ้งเฮาก็ได้ ก็สิได้แจ่วเช้าอยู่ดอกครับนี่ บ่ค่อยได้ครับ เฮามีตุ่มกุ้งอยู่ห้าหลังผมยามมาสามหลังหลังที่สี่แล้วครับนี่ หลังที่สี่จังได๋ซำนี้ครับ เป็นตาได้แจ่วเช้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ชีปลาขาวครับผมชีปลาขาว เริ่มมีแล้วครับเนี่ย น้ำครับ กุ้งก็เลยมีแนวกินหลาย จะได้บ่ค่อยเข้ามั้ง คืออยู่ปะเนาะครับ โอ้ ได้สองตัวครับพี่น้อง ได้สามตัวครับ ได้กุ้งสามตัว คุณปลา น้ำขึ้นครับเพิ่นว่าน้ำขึ้นก็เลย กุ้งก็เลยบ่ค่อยได้ปานใดว่าซั่นปลากะเพิ่นไหลมองก็บ่ได้เด้ครับ น้ำมันขึ้น เพิ่นว่าบ่ได้ว่าซั่น ครับพี่น้อง เฮากะยามตุ่มกุ้งแล้วเมื่อแล้วครับ บัดนี้ผมก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับผม ใส่กุ้ง แต่ได้บรรยากาศครับ กุ้งของเฮาบ่อยากปานใดครับผม แต่ว่าบรรยากาศนี่ดีคักครับ อากาศเย็นๆ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ตุ่มกุ้งห้าหลังครับ กับเหยื่อห้ำขั่ว กับไข่ครับ เพราะว่าสูตรเหยื่อเฮาก็สิบ่อยากคักนำแน่ล่ะครับเลยบ่ค่อยได้ จั่งใดต้องมีการแก้มือแท้ๆแล้วครับ ผมสิพาพี่พาน้องลงมาใส่เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ เทื่อนี้บ่หมานเทื่อหน้าสิหมานก็ได้ครับผม เทื่อนี้พี่น้องก็ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศริมฝั่งโขงไปนำเนาะครับเนาะ กุ้งบ่มีให้เบิ่งเฮาก็เบิ่งบรรยากาศเอาครับผม บรรยากาศดีครับ อันนี้จักโมงแล้วบุ ครับ พี่น้องเพิ่นก็ออกมาไหลมองดีๆครับ ผมถามเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ได้อยู่ครับ ล่องละสองสามโตเพิ่นว่าก็บ่คักปานใดเพราะว่าน้ำมันขึ้นครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมกับสาวนครก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ แล้วก็ที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ผมก็ต้องขอบคุณหลายๆครับ จั่งใดคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ผมกับสาวนครลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ